ชั่วพริบตาเดียวแห่งกาลเวลา ความรู้สึกของชีวิต ผ่านลมหายใจของเรา การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี้ คือการปลดปล่อย หรือปลดล็อกตัวเองออกจากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง มันคือความรู้สึกของอิสรภาพ ที่ดวงวิญญาณดวงนี้กำลังค้นพบตัวเองอย่างลึกซึ้ง ช่วงเวลาของความรู้สึกนี้ มันช่างงดงามตระการตาเหลือเกิน เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่มันกำลัง ผลิบานอยู่ในใจของเรานั่นเอง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณที่มันเป็นนิรันดร์ ที่กำลังส่องสว่างอยู่ในหัวใจของเราทุกคน เป็นเช่นนี้ตลอด ชั่วนิจนิรันดร์ ความรู้สึก ที่มันมีชีวิต ชีวิตที่มันกำลังซาบซึ้ง ที่มันกำลังดื่มด่ำกับจิตวิญญาณ ที่ได้ตื่นขึ้น จากความหลับไหล บริสุทธิ์งดงาม มีชีวิตชีวา ดำรงอยู่ในธรรมชาติและความ รับรู้แห่งสติปัญญา รู้สึกกับชีวิต ที่แสนล้ำค่า และมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ที่สถิตอยู่ในหัวใจของเราตลอดทุกลมหายใจชั่วนิจนิรันดร์